สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่ง Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
เอ ไอ กำลังมาแรงแบบหยุดไม่อยู่ แชทบอทเขียนบทความแทนคน นักวิเคราะห์ถูกแทนที่ด้วยอัลกอริทึม แม้แต่งานสร้างสรรค์ยังถูก เอ ไอ ลองทำได้หมด แล้วเราจะเหลืออะไรไว้ให้คนทำ แต่รู้ไหมครับ Geoffrey Hinton ผู้ถูกขนานนามว่าบิดาแห่ง เอ ไอ กลับบอกว่าช่างประปาจะรอด มันหมายความว่าอะไร แล้วคนทำงานอย่างเราควรปรับตัวยังไง วันนี้เราจะพาคุณมาคิดให้ไกลกว่าความกลัว เข้าใจ เอ ไอ ในโลกของแรงงาน และมองหาโอกาสใหม่ที่ยังต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นที่ทำได้ Podcast อี พี แปด เอ ไอ จะมาแทนที่แรงงาน แต่ช่างประปายังรอด Geoffrey Hinton
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ Geoffrey Hinton ค่ะ ที่เขาได้ชื่อว่าบิดาแห่ง เอ ไอ เลยนะคะ
ครับผม
เขาเพิ่งออกมาให้มุมมองเกี่ยวกับอนาคตของตลาดแรงงาน ที่ฟังแล้ว อืม ก็ต้องคิดตามเยอะเหมือนกัน
ครับ น่าสนใจมาก
โดยเฉพาะคำเตือนเรื่องที่ว่า เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาแทนที่งานของมนุษย์ แบบในวงกว้างเลย แหล่งข้อมูลเราก็มาจากบทสัมภาษณ์สดๆ ร้อนๆ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ พยายามจะกลั่นเอาเอ่อแก่นสำคัญจากสิ่งที่ฮินตันทำนายไว้นะครับ ว่าอาชีพไหน กลุ่มไหนที่ดูจะมีความเสี่ยงสูงเป็นพิเศษ
แล้วก็กลุ่มไหนที่อาจจะยังพอมีที่ยืนอยู่บ้างท่ามกลางสิ่งที่เขาเรียกว่าพายุ เอ ไอ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
จุดที่แบบฟังแล้วว้าวมากคือ เขาเชื่อว่าอีกไม่นานนะ เทคโนโลยีนี้จะเก่งกว่ามนุษย์ในทุกด้านเลย โหคำนี้แรงเหมือนกันนะคะ
แรงมากครับ ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้จริง
เอาละค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่า เขามองภาพนี้ยังไงกันแน่ แกนหลักๆ เลยนะคะ ที่ฮินตันเน้นย้ำมากๆ ก็คือเรื่องของงานที่ใช้ความคิดทั่วไปอะค่ะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า general cognitive tasks
ๆ ครับ
คืองานที่ต้องอาศัยการคิด การวิเคราะห์ จัดการข้อมูล หรือว่าแก้ปัญหาทั่ว ๆ ไปที่ไม่ใช่แบบทักษะเฉพาะทางมาก ๆ หรือต้องใช้แรงกายโดยตรงอะค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ
เขาเชื่อว่างานประเภทนี้แหละ ที่สุดท้ายแล้วจะถูก เอ ไอ เข้ามาแทนที่ทั้งหมด
ประเด็นนี้ชัดเจนมากครับ แล้วเขาก็เจาะจงไปเลยด้วยนะ อย่างพวกผู้ช่วยด้านกฎหมาย legal assistance นี่หนึ่งละ
ค่ะ
แล้วก็ที่เขาเน้นมาก ๆ คือพนักงาน call center อันนี้เขาใช้คำว่า น่าวิตกมากเลยครับ
โห call center นี่โดนเต็ม ๆ เลยสิคะ เพราะมันใช้ทักษะการสื่อสาร การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่ง เอ ไอ ตอนนี้ก็ก็เริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อย ๆ แล้ว
ใช่เลยครับ เป็นกลุ่มที่ใช้ทักษะทางความคิดทั่วไปเป็นหลัก แล้ว เอ ไอ ก็พัฒนาด้านนี้ได้เร็วมากจริง
แต่ในความน่ากังวลเนี่ยนะคะ มันก็มีมุมที่เอ่อทำให้แปลกใจนิดหน่อยเหมือนกัน
ๆ ครับ ยังไงครับ
คือฮินตันกลับชี้ไปที่อาชีพหนึ่งที่เขาบอกว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ แต่เขาใช้คำว่าชั่วคราวนะคะ
อาชีพอะไรครับ
ช่างประปาค่ะ
ฮะ ช่างประปาเหรอครับ
ใช่ค่ะ ช่างประปาเขาให้เหตุผลง่ายๆเลยว่า เพราะ เอ ไอ เนี่ยยังต้องใช้เวลาอีกนานมาก กว่าจะทำงานที่ต้องใช้ทักษะทางกายภาพการเคลื่อนไหวที่มันซับซ้อนนะคะได้ดีเท่ามนุษย์
อ๋อ เออ จริงด้วยครับ อันนี้น่าสนใจมาก มันสะท้อนให้เห็นช่องว่างที่ชัดเจนเลยระหว่างความสามารถทางปัญญาของ เอ ไอ กับความสามารถทางกายภาพที่มันยังตามไม่ทัน
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับที่เราเห็นเทรนด์แปลกๆนะครับ อย่างคนรุ่นใหม่ Gen Z บางส่วนที่เริ่มหันมาสนใจงานสายอาชีพ งานฝีมือมากขึ้น
อืม อืม อาจจะเป็นสัญชาตญาณการปรับตัวหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ เหมือนกับว่ารู้ว่าตรงไหนที่เครื่องจักรยังเข้ามาแทนไม่ได้ง่าย
แล้วประเด็นที่คนชอบพูดกันล่ะคะว่า อนาคตเราจะไม่ได้ถูกแทนที่ แต่เราจะทำงานร่วมกับ เอ ไอ แทน อันเนี้ยฮินเทนเขามองยังไงบ้างคะ
ๆ ครับ ประเด็นนี้เขาก็พูดถึงนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดเท่าไหร่
หรอคะ
เขาเตือนว่าการทำงานร่วมกับ เอ ไอ เนี่ย มันอาจจะหมายความว่าพนักงานคนเดียวต้องทำงานในปริมาณเท่ากับ สิบ คนเดิมนะครับ เพราะมี เอ ไอ เป็นผู้ช่วยที่เก่งมาก
อ๋อ คือประสิทธิภาพมันสูงขึ้นมาก
ๆ ใช่ครับ แล้วผลสุดท้ายในหลาย ๆ อุตสาหกรรม มันก็จะนำไปสู่การเอ่อการลดจำนวนพนักงานลงอยู่ดี เพราะต้องการคนน้อยลงในการทำงานเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิม
แปลว่าสุดท้ายก็อาจจะลดคนอยู่ดี แม้จะบอกว่าทำงานร่วมกันก็ตาม
ถูกต้องครับ เขาก็ยอมรับว่าอาจจะมีข้อยกเว้นบ้างนะ อย่างในสาขาการแพทย์ ที่ความต้องการบุคลากรมันดูเหมือนจะไม่มีขีดจำกัดจริง ๆ ต้องการเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ค่ะ
แต่เขาก็มองว่าอาชีพส่วนใหญ่มันไม่ได้มีลักษณะแบบนั้น ความต้องการมันมีเพดานจำกัดอยู่ พอประสิทธิภาพการทำงานต่อคนมันสูงขึ้นมากๆ คนก็จะล้นงานได้
อืม ฟังดูแล้วทางรอดก็น้อยลงไปอีกนะคะ แล้วถ้าถ้าอยากจะอยู่รอดจริง ๆ ในยุคนี้ล่ะคะ ฮินตันพอจะมีคำแนะนำไหมคะ
มีครับ แต่ก็เป็นเงื่อนไขที่โหดพอสมควรเหมือนกัน
ยังไงคะ
เขาบอกว่าคนที่จะเอาชนะ เอ ไอ ได้ หรืออยู่รอดได้ในยุคนี้เนี่ยจำเป็นต้องเก่งอย่างโดดเด่นเหนือคนอื่นครับ ใช้คำว่า exceptionally better
โอ้โห ไม่ใช่แค่เก่งธรรมดา
ไม่ใช่เลยครับ ต้องเก่งแบบหาตัวจับยากในด้านนั้นๆ จริง ๆ คือต้องมีความสามารถที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยมาก
แค่เก่งคงไม่พอแล้วสินะคะ ต้องเก่งแบบพิเศษจริง ๆ แล้วผลกระทบที่เขากังวลมากที่สุดล่ะคะ นอกเหนือเรื่องตกงานเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก คือสิ่งที่เขากังวลลึกๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องหรือการว่างงานอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่เป็นเรื่องของสภาพจิตใจ ความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองของผู้คนมากกว่า
อธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
คือลองนึกภาพตามนะครับว่า ต่อให้ในอนาคตรัฐอาจจะมีนโยบายเอ่อรายได้พื้นฐานทั่วหน้า ยู บี ไอ มาดูแลเรื่องเงินก็ตาม
ค่ะ
แต่การที่คนจำนวนมากไม่ได้ทำงานในความหมายเดิมๆที่เคยทำกันมา มันอาจจะทำให้พวกเขารู้สึกเคว้งคว้าง สับสน ไม่รู้จะเอาเวลายังไง หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเป้าหมาย ไม่มีคุณค่าในสังคมได้นะครับ
เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะ มันกระทบไปถึงแก่นความเป็นมนุษย์เลย
ใช่ครับ มันคือเรื่องของ purpose หรือความหมายในชีวิตเลย
แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เขาไม่ได้กำลังพูดถึงเรื่องอนาคตอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้านะคะ
ครับผม
เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเริ่มขึ้นแล้วจริง ๆ ตอนนี้เลย เอ ไอ กำลังเริ่มเข้ามาทำงานแทนที่งานระดับเริ่มต้นหลาย ๆ อย่าง ที่เคยเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกสำหรับนักศึกษาจบใหม่
ใช่เลยครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ ในบางสายงาน
สรุปได้ว่าคำเตือนจากบิดาแห่ง เอ ไอ ค่อนข้างชัดเจน และก็น่ากังวลไม่น้อยนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดแรงงานที่กำลังถูกขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ
ครับ โดยเฉพาะกับงานที่อาศัยความคิดทั่วไป นี่คือกลุ่มเสี่ยงหลักเลย
มีเกราะป้องกันอยู่บ้าง แต่อย่างที่เขาบอกคือแค่ชั่วคราว
ใช่ครับ แค่ชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
คือถ้า เอ ไอ มันเก่งเรื่องความคิดทั่วไป จนเกือบจะทำแทนมนุษย์ได้หมดแล้วจริง ๆ เนี่ยไอการที่เราจะต้องเก่งอย่างโดดเด่นเหนือคนอื่น ตามที่ฮินตันว่าไว้
ค่ะ
หน้าตาของความเก่งที่ว่านั้น มันคือความเก่งแบบไหนกันแน่ อะไรคือทักษะหรือคุณสมบัติเฉพาะตัวของความเป็นมนุษย์ ที่จะยังคงมีค่าสูงสุดจริง ๆ ในวันที่เครื่องจักรสามารถทำหลายสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราได้
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวแบบนี้กด subscribe ไว้นะครับ เราจะนำเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอกันในโอกาสต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
พากย์เสียงภาษาไทย โดยพันธบัตร เอ้ย พันนี้ เอ้ย เอ ไอ เอ้ย ถูกแล้ว